One touch โอเค one touch จะขึ้น โอเค one touch จะขึ้น
ไปครับ Tonpun กำลังจะพาไปกดลิฟต์ไปกดชั้นไหนครับ
กดฉันขึ้น
ชั้นบนเหรอครับกดหรือยังครับ
ใช่
ลิฟต์เปิดแล้วครับ
เข้าไปลิฟต์แล้วกดชั้นหนึ่ง
ชั้นสองครับลูก
Two two
ชั้นสองเหรออันเนี้ย
two yeah.
ชิป อ้าวปิดแล้ว ลูกจะกดลูกดีว่าจะกดปิด
ตอนนี้ลูกอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้ลิฟต์กำลังขึ้นแล้วครับ
ครับลิฟต์กำลังขึ้นนะครับตอนนี้ไปกับ Tonpun ครับ ไปครับเราจะพากลับห้องของเราใช่ไหมครับ ห้องของเราทางนี้ครับพี่ปุณ
ดูประตูก่อนดูประตูลิฟต์ก่อน
อ๋ออยากดูประตูลิฟต์ก่อนนะครับไปครับ